ฉันเด็กหญิงจันทรา กาญจนามุกดา วันนี้นะคะเป็นงานพูลเจริญนิทัศน์ค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง วันนี้นะคะ ทางโรงเรียนเราได้จัดนิทรรศการโรงเรียนต่างๆนะคะ แล้วเราก็สามารถเชิญโรงเรียนต่างๆ มาจัดบูธเพื่อเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของภายในโรงเรียนนะคะ เราจะตามไปชมในนิทรรศการต่างๆ ของโรงเรียนอื่นด้วยนะคะ มาชุมนุมแรกเลยนะคะ ค่ะ ชุมนุมนี้นะคะ มีการแต่งตัวที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของชุมนุมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชุมนุมที่เป็นไม่เหมือนใครนะคะ เป็นภาษาในเพลงค่ะ
สอดคล้องกังวานสอบทางจับใจ
ค่ะนี่นะคะ พี่เขากำลังบรรเลงเพลงอยู่นะคะ เดี๋ยวพอพี่เขาบรรเลงเพลงจบนะคะ
ที่
เราจะเข้าไปถามพี่เขากันเลยค่ะ
หมู่หมูไม่หกบินพกมาแต่ลังนอนเฝ้าเธอที่ท้อลิ้นชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานจับทางจับใจ
ใกล้รุ่งครับ
แล้วมีการแต่งตัวเป็นประกอบละครเรื่องอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็การการแต่งตัวของพวกผมพี่พวกพี่นี่ก็คือจะเป็นเพลงในวรรณคดีไทยพื้นบ้าน อย่างแบบเช่นเพลงแบบใต้ร่มมะลุลีอีเหนาลำพึงบุษบาบุษบาเสียงเสียงเทียนนะครับ
แล้วการจัดบูธนี่เป็นไงบ้างคะ
ก็การจัดบูธนี่เราจำลองคล้ายๆแบบสมัยก่อนแบบอยู่แบบในรั้วในวังอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ และนี่นะคะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะของการจัดงานนะคะ เราจะติดตามไปชมงานนิทรรศการต่างๆก่อนนะคะชุมนุมรักการอ่านสู่การเรียนรู้นะคะ แล้วชุมนุมนี้ค่ะจะมีเอกสารต่างๆนะคะ ที่จัดบูธขึ้นมาให้พวกเราได้ชมกันค่ะ เราขออนุญาตเข้าไปถามอาจารย์เลยนะคะ
การจัดบูธนี้ก็ ความเป็นมาก็คือจะจัดนิทรรศการเนี่ยเอาเฉพาะผลงานของชุมนุมแต่ละชุมนุมอย่างกลุ่มสาระภาษาไทยนี้ก็มีอยู่เจ็ดชุมนุมแล้วก็ใครที่เป็นอาจารย์ประจำชุมนุมไหนก็รับผิดชอบบูธของตัวเอง แล้วก็ ที่ที่เอามาจัดนี้ก็คือผลงานของนักเรียน ที่ได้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 เรียนเกี่ยวกับชุมนุมเนี่ยมีผลงานออกมาแล้วก็เอามาเสนอเอามาวางเนี่ยก็คือ ภาพความสำเร็จของชุมนุมแต่ละชุมนุมที่เมื่อสอนแล้วเนี่ยเกิดผลงานเนี่ยออกมาก็เอามาโชว์
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ในการจัดงานชุมนุมนี้นะคะ เราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
กิติภพสุศรีเจริญครับ
ค่ะ แล้วจุดประสงค์ในการทำบูธนี้ขึ้นมาของชุมนุมนี้นะคะ มีจุดประสงค์อะไรคะ
บูธเราเนี่ยก็จะมีอยู่สองประเภทก็คือทำหอไอเฟลนะครับกับ ทำขนมเครปอันนี้อันนี้อันนี้คือแบบว่าอันนี้คือเพื่อความอร่อยนะครับแต่อันนี้คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ด้วยมีมีประโยชน์มากครับสาระดูแบบแล้วเขาจะทำแบบสนุกสนานมากน้องๆดูได้เลย
และไม่ทราบว่าใช้เวลาการคิดการทำชุมนุมนี้ขึ้นมาทำยังไงบ้างคะ
ก็เรามีวัตถุประสงค์เพื่อเออ เพื่อให้แบบทุกคนสนุกแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ทางนี้นะคะก็จะเป็นการจัดงานโดยใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ จัดเป็นลูกเล่นต่างๆค่ะ โดยการใช้ของชุมนุมนะคะ มาจัดประยุกต์นะคะ เพื่อให้คนอื่นเขาเข้ามาชมนิทรรศการในตัวภายตัวเองค่ะ
เอ่อเนื่องจากเอ่อนักเรียนโรงเรียนพูลเจริญวิทยาคมหลายคนนะคะแบบว่ามีความสนใจในเรื่องของภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีก็เลย มาปรึกษาว่าอยากจะได้ชุมนุมนี้นะคะ ก็เลยคิดตั้งชุมนุมนี้ขึ้นมา
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ
ชื่อใหม่ด้วยนะคะเนี่ยอาจารย์เขาตั้งชื่อใหม่ให้ด้วยค่ะ ชื่อวอนจังมึงค่ะ
เราก็จะมีแนะนำเรื่องของอาหารนะคะ กิมจินะคะ เป็นอาหารประจำชาติเกาหลีเลยนะคะ เป็นของที่กินเล่นๆ แต่ว่าเขาก็จะคลุกข้าวรับประทานเลยนะคะ หน้าตาจะเหมือนแกงส้มเมืองไทยนะคะ แต่ว่าพริกของเกาหลีเนี่ยสีแดงมากเลย นะคะ แล้วก็เราก็จะมีชุด ชุดนี้นะคะเป็นชุดพื้นเมืองประจำชาตินะคะ จะใส่เวลามีประเพณีหรืองานวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดอันนี้นะคะนี่เป็นชุดผู้หญิงนะคะ เรียกว่าชุดฮันบกค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของภายในงานนะคะ ของชุมนุมภาษาและวัฒนธรรมเกาหลีนะคะคือชุมนุมเทคโนโลยีสื่อสารสัมพันธ์นะคะ ทางชุมนุมเราได้จัดเป็นบูธการส่งสัญญาณค่ะ เป็นส่งสัญญาณตัวคลื่นเพื่อที่จะออกทีวีถ่ายทอดต่างๆนะคะ และชุมนุมของเรานะคะ มีอุปกรณ์ประกอบฉากมากมายเลยนะคะ ที่แสดงอยู่ในชุมนุมของเรานะคะ อย่างเช่นทีวีตัวนี้นะคะ เป็นทีวีที่เสริมสร้างที่แบบให้คนอื่นเข้ามาแล้วดูแปลกตามากขึ้นค่ะ นี่ก็คือซุ้มของบูธเกษตรกรทฤษฎีใหม่นะคะ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ตรงส่วนของงานเกษตรตรงนี้เนี่ยเราจะเน้นเป็นงานเกษตร ที่สามารถทำได้ในเมืองหรือทำได้ในที่อยู่อาศัยจริงๆ เราจะใช้จากวัสดุเหลือใช้ มามาทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับในนี้ก็จะมีโครงงานทั้งหมดอยู่ประมาณแปดโครงงาน ตัวมะกรูดเนี่ยถ้าเป็น เดิมเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะมีติดบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ร่วงทิ้งนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเราจะขายตัวมะกรูดอย่างเดียวเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างต่ำใช่ไหมแล้วเราในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราก็จะใช้แชมพูในการสระผม กันทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มันก็จะแชมพูส่วนใหญ่เราใช้มันก็จะเป็นสารเคมี เพราะฉะนั้นตัวภูมิปัญญาของของคนโบราณเนี่ยแต่เดิมเขาก็ใช้มะกรูดสระผม ทีนี้ถ้าเราจะใช้แบบดั้งเดิมเลยเนี่ยมันก็ไม่สะดวกในชีวิตประจำวันแล้วก็ต้องมามีการเตรียมเพื่อให้มันสะดวกเพิ่มขึ้นโดยที่เราเอามะกรูดเนี่ยมาต้ม นะครับต้มให้เดือด แล้วก็มาปั่น แล้วก็กรองได้น้ำออกมา มันก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ จากเอ่อนี้เพื่อเพื่อจะใช้เป็นสระผมได้ แล้วก็ภาชนะที่ต้มเนี่ยเราเลือกใช้ภาชนะที่เป็นทองเหลืองเนี่ย เราจะช่วยรักษาสีของมะกรูดให้เป็นสีเดิม แล้วก็ยังดูน่าใช้งานอยู่ ครับ
ก็เป็นน้ำยาซักผ้าจากสับปะรดนะคะ โดยเราจะนำเปลือกสับปะรดนะคะที่เราได้จาก การทำ ผลไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็นำเปลือกที่เหลือใช้นะคะ มาหมักเป็นน้ำยาน้ำยาซักผ้านะคะ โดยเราพบว่าในเปลือกสับปะรดนะคะ มีเอนไซม์นะคะ ที่ช่วยย่อยไขมันนะคะ จาก <coughs> คราบเหงื่อไคลต่างๆ เราก็จะใช้ข้อดีคุณสมบัติตรงนี้ของสับปะรดมาทำเป็นน้ำยาซักผ้านะคะ ซึ่งเราก็ได้ทดลองทำดูแล้วนะคะ แล้วเราก็หาผลค่าแตกต่างกับน้ำยาสับปะรดกับ ผงซักฟอกนะคะ เราก็พบว่าน้ำยาสับปะรดนะคะ จะให้ผลดีกว่านะคะ คือเสื้อผ้าจะนุ่มกว่าโดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยาซักผ้า แล้วก็เสื้อผ้านะคะ ถึงแม้ว่าเราซักแล้วตากในร่มนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นบูธของโรงเรียนคลองบางน้ำจืดค่ะ เราจะขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอยู่ภายในงานค่ะ ค่ะและในภายในงานนี้นะคะ จะเป็นการจัดบูธนะคะ ที่มีรูปถ่ายต่างๆ ของภายในโรงเรียนนะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างที่ ภายในบุคคลนอกเข้ามานะคะ เพื่อจะได้ดูแปลกตามากขึ้นค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ที่เป็นบูธของโรงเรียนคลองบางน้ำจืดนะคะ อย่างเช่นน้ำตกนี้นะคะก็ที่จะเป็นการสร้างนะคะ เพื่อที่จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ บูธนี้จะเป็นของกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษานะคะ แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ ทางโรงเรียนเราก็ พอดีว่าทางเขตเห็นว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่สวยงามอะค่ะ แล้วก็ยกสิ่งแวดล้อมที่โรงเรียนมาโชว์นิดนึงนะคะ เป็นภาพของน้ำตก แล้วก็จะมีผลงานนักเรียนด้านการกีฬานะคะ แล้วก็กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้วยรางวัลมาจัดโชว์ด้วย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทางด้านนี้ก็จะมีการ ตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจสมรรถภาพทางร่างกายฟรีนะคะ จากพี่ๆจากกกทนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษเลย แล้วก็มีเอกสารสำหรับสุขภาพแจกด้วยค่ะ แจกฟรีค่ะ
ค่ะนี่ก็คือบูธของโรงเรียนวัดบางฉลงในนะคะ เราจะขออนุญาตเข้าไปจัดถามนะคะ เพื่อที่จะทราบกันว่าเป็นการจัดบูธยังไงบ้างนะคะ
อ่าค่ะ เป็นการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ แล้วก็เป็นการเผยแพร่ สื่อ นวัตกรรมในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านของโรงเรียนวัดบางฉลงในนะคะ ค่ะ อีกด้านหนึ่งตรงโน้นก็เป็นการเผยแพร่สื่อของเด็กปฐมวัยนะคะ เรื่องของการลดภาวะโลกร้อนค่ะ ค่ะ
ชุมนุมสนุกกับวิทยาศาสตร์นะคะ ของครูอารีรัตน์ประจำฐานนะคะ ที่เห็นเห็นกันอยู่ก็คือเทียนหอมสมุนไพรนะคะเป็นคือการไล่ยุงนะคะ ที่พี่ๆเขาได้จัดขึ้นนะคะ เป็นวิธีการทำนะคะ ที่พี่เขาทำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอให้พวกเราได้ชมกันค่ะ
วิธีการทำนะคะ ก็จะต้องมีอุปกรณ์หลายอย่างด้วยกัน อย่างเช่นพาราฟิน นะคะ เพื่อเป็นส่วนผสมของเทียน แล้วก็จะมีกรด stearic acid นะคะ เพื่อช่วยให้เทียนแข็งตัว แล้วก็จะมี น้ำมันตะไคร้หอมใส่ลงไปเพื่อที่จะทำให้ มีกลิ่นนะคะ เพื่อจุดแล้วจะได้ไล่ยุง วิธีการทำนะคะ ก็นำนำพาราฟินนะคะ ใส่ลงในบีกเกอร์นะคะ แล้วก็นำมาตั้งตั้งบนตะเกียง จุดไฟคนให้ละลาย หลังจากนั้นก็ใส่สีผสมเทียนลงไปตามที่ต้องการนะคะ คนจนสีละลายนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ stearic acid นะคะ เพื่อให้เทียนแข็งตัว แล้วก็ใส่น้ำมันตะไคร้หอมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ใส่ไส้เทียนรอจนเทียนแข็งตัวค่ะ ก็จะเสร็จกรรมวิธีในการทำเทียนหอมสมุนไพรค่ะ
นี่ก็คือการวิธีการทำที่อาจารย์ได้อธิบายมานะคะ แล้วเราจะให้พี่เขาอธิบายการวิธีการทำนะคะ
การทำจดหมายลับก็คือการนำเพราะว่าการนำ cotton bud ไปจุ่มในมะนาวหรือนมค่ะ เพราะว่าในน้ำมะนาวหรือนมจะมีสารจุลินทรีย์ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เรานำสารจุลินทรีย์มาโดนกับความร้อนจะทำให้เกิดเป็นตัวอักษรที่เราเขียนค่ะ เราก็จะเขียนลงไปนะคะ แล้วก็นำไปลนกับไฟค่ะ
เราก็จะมาถึงเวทีต่างๆนะคะ จะให้พี่เฟื่องฟ้านะคะ เป็นคนนำพาเราไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเฟื่องฟ้านะคะ ซุ้ม เอ็น ที ของเรานะคะ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ เอ็น ที นะคะ ด้านหลังคอนเซปต์ของเราจะเป็นคอนเซปต์อวกาศค่ะ ในซุ้มเรานะคะก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น ที ของนักเรียนม สอง ค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีการสอบวัดผลประเมินใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการสอยดาวค่ะ แล้วก็มีเกมรางวัลด้านนู้นนะคะ เป็นเกมปาลูกโป่งค่ะ ก็ให้ทุกคนประลองฝีมือกันนะคะ ความแม่นยำค่ะ จบการแนะนำซุ้มเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำให้ธรรมชาติสมดุลนะคะ ถ้าสมมติว่าระบบนิเวศเนี่ย ถ้าจะมีไม่มีสิ่งชีวิตก็ ไม่มีสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ไม่ได้ แล้วก็ถ้าไม่มีสิ่งที่มีชีวิตก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าปลาขาดน้ำปลาก็อยู่ไม่ได้ ถ้าน้ำขาดปลาน้ำก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าจะทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ
ชื่อเบิร์ดครับ
แล้วนี่จะนำไปทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปเลี้ยงครับ
แล้วมีความรู้สึกยังไงคะกับการที่ซื้อของนะคะ
อ๋อ ให้มันมีชีวิตเติบโตอยู่ในบ่อปลา
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ส่วนหนึ่งของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ เป็นการแข่งขันของชุมนุม เอ แม็ก นะคะ ขอบคุณครูประภาวรินทร์ค่ะ
ก็ขณะนี้นะคะก็มีของตัวแทนของนักเรียนนวมินทร์ที่เข้าร่วมรายการนะคะ เราก็จัดแข่งทั้งทั้งระดับมัธยมต้นแล้วก็ระดับมัธยมปลายนะคะ ค่ะ ก็ทำให้นักเรียนได้มีความเอ่อความคิดรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยอะค่ะ อ่าหนู อือฮึ
ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เป็นภาพของการแข่งขัน เอ แม็ก นะคะ ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของที่อยู่ข้างบนหอมงคลพุทธาจารย์นะคะ ที่ข้างหลังแล้วนะคะ ก็จะเป็นซุ้มเป็นบูธนะคะ ที่จัดแสดงเรื่องกิจกรรมทางศิลปะนะคะ มีการแข่งทางการวาดภาพนะคะ อย่างที่เห็นกันอยู่นะคะ จะมีนักเรียนนั่งมาประกวดการวาดภาพนะคะ มาแข่งขันเชิงวิชาการค่ะ จากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนบางพลีพัฒนศึกษาลัยค่ะ
แล้วนี่มานั่งเชียร์เพื่อนหรือว่าอะไรคะเนี่ย
นั่งเชียร์ค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะ น้องๆต่างโรงเรียนนะคะ มานั่งเชียร์เพื่อนแล้วก็มีการเข้าร่วมประกวดการแข่งขันวาดภาพนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดนิทรรศการโรงเรียนนะคะ พวกเรานะคะหนูตัวแทนเด็กหญิงจันทากัญจนามุกดาค่ะ เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานเทคโนโลยีนะคะ ชุมนุมเทคโนโลยีสื่อสารสัมพันธ์ค่ะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการรับชมรับเชิญนะคะ สวัสดีค่ะ